เดี๋ยวจะมารีวิวอ่างเลี้ยงปลาอ่างนี้ให้ดูนะครับเผื่อเป็นไอเดียในการนำไปใช้เลี้ยงปลาของเพื่อนๆนะครับ อ่างนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือนี่ครับที่เห็นอยู่ก็คือพวกหินเซรามิกต่างๆนะครับ ผมใส่ไว้ในตะกร้านะครับจำกัดพื้นที่มันไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไม้น้ำนะครับที่ใส่ไว้ในกระถางนะครับ เป็น ต้นดาวกระจายนะ แล้วก็ พื้นอ่างเนี่ยปล่อยโล่งเลยนะครับ แบบนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเห็นพวกฝุ่นตะกอนขี้ปลานะครับ ถ้าเห็นขี้ปลาเยอะๆ แล้วก็สามารถดูดออกได้ง่าย ๆนะครับ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น กรองฟองน้ำครับ แบบนี้กรองฟองน้ำนะครับ ต่อกับสายยางของปั๊มลมนะครับ มันก็จะเป่าลมนะครับ กรองฟองน้ำก็จะช่วยดักจับของเสียฝุ่นตะกอนขี้ปลาต่างๆนะครับ ก็จะช่วยให้มีส่วนช่วยให้น้ำใส แล้วก็สามารถเป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ที่ปรับสภาพน้ำได้ด้วยนะครับ และอันดับสุดท้ายก็คือการเติมจุลินทรีย์ลงไปนะครับ เรื่องการดูดขี้ปลาเนี่ยถ้าเราทำได้ยิ่งบ่อยยิ่งดีนะครับ จะทำให้น้ำเนี่ยไม่เสียไวนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ขยันขนาดนั้นก็ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ หรือประมาณเดือนละ 2 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ ถ่ายน้ำออก 20-30%แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วก็เติมจุลินทรีย์เข้าไป ก็แค่นี้ครับ แล้วก็เริ่มเลี้ยงปลาได้ละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่างนี้นะ ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับสวัสดีครับ